ว่าอยู่ในกรอบของโรงเรียนสพทครับผมทีนี้ขออนุญาตตอบคำถาม โรงเรียนจะวิชาการถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็จะพูดในมุมของครูนักวิชาการในการประถมครับ motto ที่เป็นคลาสสิกที่สุด 200-300 ปีมาแล้วคุณนกอันนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ มันจะมีอยู่ 3 อย่างที่คนเป็นครูประถมศึกษาต้องสามารถสอนเด็กให้ได้ครับ เราจะเรียกว่าเป็น 3 R's นะครับ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นจบ ครับเพราะฉะนั้น ในมุมของ ถามว่ามันควรจะวิชาการได้เมื่อไหร่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติเขาจบป .3 เขาสามารถอ่านสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้และ survive ได้ครับ ถือว่าโอเค ผมขออนุญาตยกตัวอย่างลูกผมอย่างเงี้ยเขามากับโรงเรียนเตรียมความพร้อมแล้ววันที่เขาเข้าป.1 แล้วเขาอ่านไม่ได้สักตัว อ่ะ ถึงวันที่เขาจบ เทอมหนึ่งเนาะกำลังจะขึ้นเทอมสองของป.1 เขาอ่านครับเจอสบู่หนึ่งก้อน และอ่านคำว่าสบู่ออก แล้วไม่หยิบสิ่งนั้นเข้าปากผมมีความรู้สึกว่านั้นพอแล้วเห็นไหมเพราะมันคือการต่อปรัชญาของประถมศึกษาว่าเขาเอาความสามารถในการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นไปใช้ในชีวิตจริง ได้แล้วเขา survive กับสิ่งนี้ได้ครับ ทีนี้มันจะเป็นโรงเรียนแบบไหนเนี่ยต้องเรียนว่า มันขึ้นอยู่กับความเชื่อที่มีร่วมกัน ของทางบ้านครับ บางบ้านถ้าเขามุ่งเป้าว่าเขาต้องการจะให้ลูกไปแบบเนี้ยแล้วลูกก็มี potential แล้วลูกก็ willing ที่จะทำแล้วเขาก็ทำได้ดีได้ มันก็เป็นทางของเขาไปแต่ในขณะที่แบบทางบ้าน เราอาจจะมองว่าเออก็ค่อยเป็นค่อยไปเน้นให้เขามีความสุขกับการมาโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ การเลือกโรงเรียนหรือลักษณะของโรงเรียนมันก็จะเป็นคำตอบของสิ่งที่มันเป็นข้อคุยกัน หรือข้อความเข้าใจร่วมกันที่มีอยู่ในบ้าน แต่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าในบริบทของโลกของความเป็นจริงนะครับ พ่อแม่ทุกบ้านอาจไม่ได้มีตัวเลือกในเรื่องของโรงเรียนเยอะนะครับ ผมมักจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่เสมอว่าการเรียนของลูกอะคือเราต้องไปเรียนกับเขาด้วย ลูกอายุปต้นเนี่ยลูกอยู่6 ขวบเข้าไปนะครับวุฒิภาวะเขาแค่นั้นนะเขาคือเด็กหัวเท่ากำปั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกเรียนกับสิ่งที่เราเคยเรียนเมื่อตอนเราเป็นนักเรียนป.1 มันไม่เหมือนกันอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นการดูแลหรือผมขอเชื่อมกับ session ก่อนหน้าคือความมีอยู่จริงหรือพ่อแม่ที่มีอยู่จริงเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ทุกวันนี้ผมกลับมาทำงาน ผมก็ต้องมานั่งดูแลลูกทำการบ้านคืออย่างเงี้ยคือการใช้เวลาร่วมกันมันจะทำให้เราเรียนรู้เขาอะครับว่าเขา survive หรือเขาเจออะไรในโลกของการเรียนแล้วเราจะรู้ทันทีเลยว่าเขาได้ตรงไหนไม่ได้ตรงไหน ซึ่งบางทีต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าก็ต้องปล่อยครับ อย่างลูกสาวบอกว่า จะสอบเขียนไทย 16 คำวันศุกร์ คุณครูเขาจดการบ้านมา1อาทิตย์ล่วงหน้าแล้วก็เตือนแล้ว ดูย่างดูย่างทวนย่างทวนย่างซึ่งจริงๆทวนอ่ะ5นาทีก็เสร็จ5นาทีก็เสร็จนางก็ชิว ชิว แล้วปรากฏคะแนนก็มาก็ชิวจริงๆเห็นไหมครับเราก็ไม่ตำหนิเขาไงเพราะเราถือว่านั่นคือผลของการที่เขาตัดสินใจมาแล้ว เราก็แค่บอกว่าก็แล้วแต่ก็ได้แค่นี้ถ้าโอเคกับการได้แค่นี้พอก็ไม่ว่าก็แล้วแต่เขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ต้องพัฒนาเขาเองซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจของเขาเองนะครับซึ่ง logic เนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องเข้าใจ มากกว่าที่แบบเราอยากให้ลูกเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะ force เข้าไปอย่างเงี้ยครับคนเหนื่อยคือเราเองนะไม่ใช่ลูกครับเพราะเราจะเหนื่อยสองเด้งลูกเหนื่อยเด้งเดียวคือเหนื่อยที่เราถูกเรา force ถูกไหมครับแต่เราอะเหนื่อยทั้งแบบต้อง force เขาและเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมานั่งตั้งรับกับสิ่งที่เราจะต้องเจอซึ่งเหมือนที่ครูเกตบอกครับว่าแบบบางทีสีหน้ามันออกอย่างเงี้ยครับผมบางทีผมก็ต้องเตือนตัวเองเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าลูกชายอะคะแนนเฉลี่ย5เต็ม10ผมก็โอเคแล้วแต่ว่าไหนถ้ามันไม่ถึง5เราก็ต้องแบบ เกรงหน้าเหมือนกันเพราะว่า เขาก็รับรู้ได้ถูกไหมครับเขาก็ต้องรับรู้ได้ไงครับครับก็ให้กำลังใจครับแต่จะบอกว่า มันไม่มีคำตอบ ใดคำตอบหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบริบท timing ทุกอย่างหรือแม้กระทั่งความต้องการของคุณแม่ในอายุแค่นี้แล้วพอสมมติว่า30เรามีความอยากแบบนี้พอเราอายุ40เราก็จะมีความอยากอีกแบบนึงเพราะฉะนั้น บริบททุกอย่างปัจจัยทุกอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องนะครับมันนำพาไปได้สู่การตัดสินใจแบบใดแบบหนึ่งได้เสมอแต่ว่าท้ายสุดแล้วคือเราต้องอยู่กับเขาอะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่กับเขาเขาก็จะถูกตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ครับ ขออนุญาตส่งต่ออีกสองท่าน
ได้ครับครับก็มีคำถามหนึ่งนะเราพูดถึงทิศทางอนาคตของการศึกษาโลกใบนี้ครับเราจะเห็นว่าเราเจอ เราสามารถจบออกฟอร์ดได้ โดยการเรียนออนไลน์ เด็กเข้ามหาวิทยาลัยทั่วโลกนะเด็กเข้ามหาวิทยาลัยน้อยลงเยอะมากอาจารย์มหาวิทยาลัยก็แจกใบปลิวตามร้านสตาร์บัค เราเจอโลกเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเพราะเด็กรู้ว่าเฮ้ยมีการรู้เยอะแยะมากมายเลย แล้วมันตอบโจทย์ความต้องการจริงๆภายในด้วย นะครับงั้นไม่ได้ก็ถามว่าเอ๊ะสงสัยไอ้ โรงเรียนที่เหมาะกับลูกเราจริงๆเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะแล้วมีจริงหรือเปล่า อาจารย์ศรีสอนนะครับ อาจารย์บอกยากอาจารย์บอก
ถามยากจังนึกเหมือนกันว่าถ้าตัวเองมีลูกพอดีโชคดีไม่มีลูกนะมีแต่ลูกศิษย์ก็เราอาจจะต้องดูว่าลูกเราเรียนแบบไหนและ happy สมมติว่าเขาเรียนแบบบูรณาการและ happy เนี่ยปถึง8 ขวบได้เลยตาม theory ที่อาจารย์นิกรีวิวมา พอสักป.4 เราค่อยมาตัดสินใจ ว่า เราคุยแต่เขาก็เด็กอะเนาะที่เราจะต้องวางเป้าหมายว่าเขาจะทำงานอาชีพอะไรลูกเราสไตล์นี้หรือว่าจะไปดูลายมือนะถอด DNA ดู <laughs> ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขา มีทรงแบบนี้ลักษณะเขาเหมือนจะเป็นทั้งวิทย์ก็เก่งศิลป์ก็เก่งเพราะว่าเราให้เขาดูแบบบูรณาการ มาเราอาจจะต้องไปดูว่าโรงเรียนไหนอ่ะที่มันสามารถส่งลูกเราไปถึงจุดที่ความสามารถของลูกเรามีหรือเราก็บวกกับเทรนแนวโน้มว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องไปสอบแข่งขนาดนั้นหรอกเพราะอีกหน่อยมหาวิทยาลัยมันจะมีเยอะมากแล้วเราแทบจะไม่มีคนสอบไม่ติดเลยมั้งแล้วมหาวิทยาลัยจากเมืองนอกต่างประเทศอ่ะก็จะเข้ามาหรือมันสามารถเรียนออนไลน์ได้บางทีลูกเราอาจจะไม่ต้องไปติวดึกติวดื่นขนาดนั้นก็ได้มันก็ต้องดูหลายๆอย่างแล้วก็พอลูกโตขึ้นเราอาจจะต้องคุยกับลูกเราว่า ถ้าลูกย้ายจากโรงเรียนนี้แล้วลูกมีเป้าหมายเนี้ยลูกอาจจะต้องเข้าโรงเรียนลักษณะแบบนี้นะแล้วมันจะเรียนยากขึ้นแต่พ่อกับแม่เนี่ยพร้อม support ลูก แล้วถ้าเราไปด้วยกันแล้วมันไม่ไหว เราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งคือเราพูดคุยกับลูกตลอดเวลาเนี่ยคิดว่าแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยแล้วถ้ามันมีอะไรเราก็ back กลับมาแล้วก็มาตั้งหลักกันใหม่ทีมบ้านเราแล้วก็ตะลุยไปกันใหม่ก็ต้องแบบนี้แล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์นิกพูดก็คือณวันนี้เราตัดสินใจแบบนี้แต่พอ10 ปีผ่านไปพอเรามีประสบการณ์มีอะไรการตัดสินใจของเราอ่ะมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะตอนเด็กๆเราอาจจะอยากรวยแต่พอเราอายุมากขึ้นเฮ้ยมีสุขภาพดีก็พออะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะเปลี่ยนไปตามบริบทเปลี่ยนไปตามเทรนด์ของโลกอันนี้ก็คิดช่วยคิดนะคะไม่รู้ว่าจะช่วยได้ขนาดไหน
ผมชอบคำนี้นะทีมบ้านเรา โอ้คำนี้เป็น keyword สำคัญนะทีมบ้านเราแปลว่าถ้าคนในบ้านเป็นทีมเดียวกันนะ แสดงว่าเราจะ support กัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์เก่งว่าไง
คืออย่างบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเจอลูกศิษย์ใช่ไหมคะที่ไปเรียนโรงเรียนอย่างอัสสัมชัญอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่าประมาณนี้ คือคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็จะออกมาบอกว่าโอ้เกือบเอาตัวไม่รอดตอนป.1 ป.2 แต่พอป.3 อะ คือไม่น่าเชื่ออยู่ดีๆขึ้นไปรับเหรียญบนเวทีได้ยังไงก็ไม่รู้ คือในบางครั้งอะค่ะ มันมีจุดพลิกบางอย่างเช่นป.1 อะพอดีเขาอ่านโจทย์ไม่ได้เลย แต่พอป.2 อะเริ่มพยายามเริ่มลองอ่านโจทย์และอ่านออกเริ่มอ่านออกได้ พออ่านออกได้ป.3 เนี่ยพอโจทย์มาเขาคิดได้อยู่แล้วเขาก็เป็นทีเนี้ยค่ะอันเนี้ยไม่คือในถ้าเป็นคุณครูนะคะให้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะต้องถามว่า ได้ลองถามลูกหรือหลานหรือยังว่าสู้ไหวไหมอยากจะสู้กันต่อไหมถ้าสู้กันต่อมาดูไหมช่วยกันยังไงให้มันผ่านไปได้เพราะในฐานะครูเราอยากให้เด็กก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ซึ่งเขาอาจจะทำไม่ได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเขามีคนช่วยมีทีม support อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เขาก้าวข้ามผ่านเพราะเราไม่รู้ว่าปัญหาที่เขาเครียดหรือถึงขั้นอาเจียนมันเกิดจากอะไรระยะเวลายาวๆหรือตัวข้อสอบหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่ว่าคือในความปัญหาที่เด็กเผชิญนะคะมันคือเป็นการปรับตัวที่แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ต้องนับถือจริงๆสำหรับเด็กที่ก้าวข้ามผ่านไปได้แต่ถ้าเขา ยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ในครั้งนี้ครั้งต่อไปเขาอาจจะได้หรือมันอาจจะไม่เหมาะจริงๆก็ได้เราก็คงต้องกลับมาดู บริบททุกอย่างที่อยู่แวดล้อมแล้วก็ดูทั้งตัว หลานเองด้วยอะค่ะว่า แล้วเวลาที่ไปเรียนเป็นสุขมีความสุขดีไหมและเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนหรือเปล่า
คือที่เสนอเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะคะคือโอเคนี่มันเหมือนว่าเด็กต้องปรับตัวทุกอย่างใช่ไหมแต่ว่าทำไมที่โรงเรียนไม่ปรับ ในแง่ของเชิงระบบ
นี่ครับ
ใช่ไหมคะมี
ที่เราจัดเทปก็เรื่องนี้เลยครับ ที่เราจับเทปเรื่องนี้เลยต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบบอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับอยากให้ช่วยกันทุกหน่วยงานทุกความจะเล็กจะใหญ่ไงถ้าเราจับมือไปในทิศทางเดียวกันผมว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ1 องศาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ อันนี้เสริมนิดนึงครับตอบแม่ที่นก มันก็มีงานวิจัยหลายสำนักนะที่จะมักจะพูดถึงว่าอนุบาลถึงป.3 แสดงว่าเด็กช่วงอายุเนี้ยพอถึงป.3 อาจจะเหมาะก็ได้นะบอกมาตอบโจทย์อ่านออกเขียนได้ป.3 ที่ประมาณเท่าไหร่8-9 ขวบ เห็นไหมครับแสดงว่าหลายสำนักพูดถึงแรกเกิดถึง8 ปี คือปฐมวัย แต่บ้านเราลดลงมาเอง แปลว่าพอพ้นปีนี้เข้าไปอาจจะพิมพ์ไปกันปีนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วแต่นี่ขึ้นอยู่กับเด็กบางคนนะถ้าครอบครัวบางครอบครัวทีมบ้านเนี่ย อ่านนิทานเยอะๆชวนเล่นเยอะๆอาจจะเกิดเฮ้ยอยากสะกด นะอยากสะกดจากสิ่งที่พ่อแม่ปลูกฝังอ่านนิทานเล่นผลไม้นับกองนับลูกอยากบวกเลขแบบธรรมชาติเลยอยากรู้ว่าเอามีแอปเปิล2 ลูกกินไปลูกหนึ่งหรือลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่บ้านเหมือนกันทีมบ้านเราอันนี้ก็ต้องดูลูกเราเป็นหลักพี่ไก่ครับ
คือที่ฟังมาเนี่ยก็เห็นด้วยกับทุกๆคนแล้วก็หวังว่าเราจะช่วยกันผลักดัน ให้ปฐมวัยเป็นวาระแห่งชาติ เพียงแต่ว่าอยากจะทำความเข้าใจอย่างหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่า โรงเรียนที่เรียนแบบเตรียมความพร้อมไม่ได้แปลว่าไม่มีเขียนอ่านนะ
ใช่
คือเพียงแต่ว่าสมมติว่าเรา เด็กคนนี้จะจำพยัญชนะกอไก่บอใบไม้บออาจจะเป็นในชื่อเขาที่เขาเห็นทุกวัน แต่อีกคนนึงชื่อไม่เหมือนกันเขาก็จะจำอีกเซตหนึ่งเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วในที่สุดเขาจะมาเชื่อมโยงกันเองด้วยวิธีการ ดึงความสนใจของเด็กเข้ามาเพื่อในการเรียนรู้ อันนี้คือวิธีของการเตรียมความพร้อมนะ ไม่ได้แปลว่าเขียนอ่านไม่มีเลย นับไม่ได้ เลขจำไม่ได้ โอ้ยเขาไปตามที่ไหนๆก็จะเห็นนี่ห้อง อ๋อ พี่เราอยู่ห้องเบอร์3 นี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาจะจำได้ อันนี้คือวิธีของเตรียมความพร้อมมากกว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเขียนอ่านเนาะ แล้วก็บางคนจบอ.3 แล้ว ไปเข้าอัสสัมชัญไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลย มีความรู้สึกว่าต้องพยายามมากขึ้น อันนี้เพราะว่าเราสอน EF ใช่ป่ะ คือเรามีความมุ่งมั่น ไม่ได้แปลว่าเด็กจะไปเข้าโรงเรียนพวกนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าครูประถมของเขานี่จะบอกให้ว่าบางคนโชคดีได้ครูประถมป.1 ที่เข้าใจ
อ่า
มันก็จะมีหลายห้องมากใช่ไหม <laughs> คนไหนที่เข้าใจก็จะแบบอ๋อไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพอไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยไอ้ความอดทนของที่เราสอนมาเนี่ยความอดทนความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยมันทำให้เด็กผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ยังไม่น้อยมากเลยที่จะเครียดมากยกเว้น พ่อแม่เครียด พ่อแม่เครียดเพราะว่าไม่ได้เลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะตามแล้วเขาบอกให้ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำยังไงคือบางทีก็ไม่ได้จะบอกลูกอย่างนั้นนะแต่ว่า เด็กอย่างที่เมื่อกี้ใครพูดด้วยเซนส์ได้ ว่าพ่อแม่มีความเครียดค่ะเนี่ยก็อันนี้ฝากไว้ว่าไม่ใช่ว่าเตรียมความพร้อมแล้วก็คือไม่ได้เลยอะไรไม่ใช่แต่ว่า มันได้ด้วยตัวมันเองด้วยตัวเด็กเองแล้วก็เขาจะมีความภูมิใจมีความมุ่งมั่นค่ะ EF ดีจริงๆค่ะ
เรามีเวลาถึงกี่โมงครับจริงเลยเวลาแล้วใช่ไหมนะครับ โอ้ก็เร็วมากเลยนะครับก็นะครับจริงแล้วมันมีเรื่องราวเยอะแยะที่ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคงหยุดแค่นี้ไม่ได้และผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็เริ่มเข้าใจหน้าที่ตัวเองมากขึ้นนะเพราะว่าเราทุกคนในฟันเฟืองของการศึกษาครับมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรยศวีสายฟ้ามากนะครับผมจากรองคณบดีคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์เกษณีวัฒนสมบัติครับจากโรงเรียนวัดบางคณีรัตน์ครับแล้วก็ดรสิริธรเขียวกอครับจากโรงเรียนพญาไทครับวันนี้ความรู้มากมายนะครับก็หวังว่า ก็ต้องฝากนะสวีเนาะแสงสว่างปลายทาง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับทำงานวิจัยออกมาให้ประเทศไทยเราเห็นชัดๆเพื่อเราจะได้ผลักดันการศึกษาแบบบูรณาการได้อย่างดีขึ้นไปครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่โอ้โหเราอยู่แต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับครับ